ทู เค พี ที วี
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์บ้านผีสิงกันนะครับไปลุย นี่อันนี้คือโอ้ย โอ้ยเข้ามาด่านแรกก็โอ้โห เจอด่านแรกเลยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย
ใครจะไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุยลุยเฮ้ยโอ้โห อืมอืมไหนไหน
เปิดแฟลชยังครับ
ฮะยังเลยครับมันมืดมากเลย
เฮ้ย
มาดิ
โอเค
มามาทุกคนมา
ได้แล้ว
โอ้โหสองคนนี้ไม่กลัวเลยแฮะเดินนำหน้า
โอ้โห ผีหัวขาดเอ้ยไม่
อุ้ยมืดมืดมืด ไหนไหน
ผี
เฮ้ยอันนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
ผีคอยาว
ผีคอยาว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเห็นแขนกระดุกกระดิกเห็นแขนกระดุกกระดิก เฮ้ยเฮ้ย
จะไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดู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 สองคนนี้ โอ้ยต้องลากมานะต้องลากมานะเฮ้ย เออโหใกล้ชิดมากใกล้ชิดมาก ไปนำหน้าไปนำหน้าไปเร็ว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 เอาเอาดูดิ
ตกใจหมด ตกใจหมดเลย
ไหน ไหนโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยแลบลิ้นปลิ้นตาโอ้อันนี้มันผีท้อง
ตรงนั้นใครอ่ะ ตรงนั้นผีตัวขาด
โอ้มีสองตัวด้วยตรงเนี้ย
ตอนจากนี้
โอ้ย โอ้อันนี้มันไม่ได้กว้างนะทุกคนมันแคบๆแต่ว่ามันอัดแน่นไปด้วย ฝูงผีโอ้ย หลบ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 เฮ้ยมันขวางเราอะไว้ไว้มันขวางเราอะ
ไม่เป็นไรให้พุ่นไปก่อน
ให้ปืนไปก่อนนะ มันจำสแกร์ มีจับมือด้วยอุ้ยอุ้ยมันมี
พ่อมันจับกัน
มันมีมือมันมีเฮ้ยรอดูนะเนี่ย มันมีมือโผล่มาจับอะ เฮ้ยใช่ เอาเร็วหนึ่งสองสามลุย ว้ายเร็วเดี๋ยวมันจำสแกร์ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีมือ
ไม่ใช่ว่ามันจะ
โอ้ อะ หนึ่งสองวิ่งหนึ่งสองไปเอากัปตันไปเฮ้ยกระปุ้นเร็ววิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะวิ่งดิหนูจะจับไว้ทำไมอ่ะวิ่งเดิน เดินจะจับไว้ทำไมเดิน อ้าวเดินครับเดินเฮ้ยมันโผล่มาเร็ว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  ว้าย โอ้โหด่านนี้ว้าย โอ้โหทุกคนโอ้โห นี่เร็วเร็วเร็วนี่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 โอ้โหมันมันจับมันจับเท้าเร็วเร็วอ่ะพ่อจะไปก่อนนะเร็ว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  โอ้โห ว้าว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  โอ้โห โอ้ชน โอ้โหมีผีหัวขาดด้วย ว้าว โอ้โหตรงนี้อัดแน่นมากทุกคน โอ้โห อัดแน่นมากอือหือไปปุ้นนำหน้าไปเลย โอ้โหอัดแน่นมากทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นเหมือนเราหรือเปล่านะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเร็วนี่มันคือประตูทางออกหนึ่งสองลุยว้าว โอ้ย
เกิดอะไร
เป็นไงความรู้สึกเป็นไง โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไรกันเนี่ย เอานี่แหละครับคือบ้านผีสิงของงานวัดในห้างนะใครที่สนใจอยากจะมาก็มาได้เลยนะครับที่โลตัสพลัสมอบางใหญ่นะครับคลิปนี้ก็รีวิวบ้านผีสิงในห้างกันนะอ่าคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ